เดี๋ยวเข้าไปในไปวางที่ไหว้ตรงไทสวยเอียะ
ไม่ได้โกยเงินโกยทองโกยผู้ เคยเห็นวัดที่ปิดกันไหมคะว่าหน้าตายังไงทาดา
ฮัลโหลทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ฮัลโหลทุกคน
ยี่สิบห้า
Forever เย้ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะมาพบกับสามวัดดังในกรุงเท
กรุงเทพ
พ
ที่ทุกคนอ่ะนิยมมาแก้ปีเบญจเพสปีชง ขอพรเสริมดวงให้ปีใหม่เนี้ยเฮงๆปังๆไปด้วยกัน
สำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าตัวเองดวงตกหรือดวงไม่ดียังไงเนี่ยก็สามวัดนี้ที่เราคัดมาเนี่ยรับรองว่าเป็นวัดท็อปในประเทศไทยเลยก็คือ
เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาดูขั้นตอนตั้งแต่ซื้อของยังไง ต้องเตรียมข้อมูลอะไรมาบ้าง แล้วก็เดินยังไงว่าตรงไหนจุดไหนจุดไหนจุดแรก ไม่ยากอย่างที่คิด
เออแล้วเรามาดูกันว่า at the end of the year what is going to be นะคะ เนี่ย เหมือนสาบตัวเองเลยอะ
ไม่ เราต้องมีความเชื่อ เราเดิน ทางมา
believe believe
อืม
โกยผู้เข้าตัว ไม่ได้โกยเงินโกยทองโกยผู้ ไม่ได้เดี๋ยวอาจจะมีคลิปแยกไหมเรื่องหาผู้หรือยังไง แต่ว่าอันเนี้ยเป็นแบบอารมณ์แบบว่าให้แบบดวง overall แบบโดยภาพรวมของทุกคนเนี่ยเฮงๆปังๆกันทั้งปีไปเลยนะคะ
อืม วัดแรกก็คือวัดเล่งเน่ยยี่ที่เรายืนอยู่กันตรงนี้ แล้วก็
process มันจะเป็นยังไงเนี่ยทุกคนตามมาดูกันได้เลยค่ะไปกัน
สำหรับการเดินทางนะคะ ให้ลง MRT วัดมังกร ออกทางออกสาม เลี้ยวขวามา เดินตรงมาเรื่อยๆ ก็จะเจอวัดเลยค่ะ
นี่คือชุดนางฟ้าเหรอ อุ้ยมือเธอเย็นมากเราภูมิใจมากที่มือเธอเย็นเธอจับเราอีกได้ไหม อ่า
ไปรอห้องแอร์มา
อ่ะ แล้วไงต่ออ่ะ คนก็เยอะอยู่นะเนี่ย อ่ะโอเคเรามาศึกษาหาความรู้กันก่อน เอาของมาฝาก
ขนมแม่ซวนเหมือนที่บ้านที่มีเลยอ่ะ
ขนมนี้เลยเหรอจริงเหรอ จังหวัดตรังนะแบบเพิ่งออกมาจากเตาเลยอ่ะไป ไปเดี๋ยวเราไปถามเขากันว่าจะต้องทำยังไงบ้าง สวัสดีค่ะสอบถามได้ไหมคะจะสอบถามเกี่ยวกับเบญจเพสอะค่ะ
เบญจเพสนะครับก็ก็ไปไหว้เทพเจ้าองค์นี้ไทเสเอียะ
ไทยสวยเยะ
แต่แต่ แต่หนูไม่ได้ชงก็คือไหว้ไทยสวยเอียะเหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็ไหว้ได้เหมือนกันเขาเรียกว่าไหว้ขอพรปกติ
อ๋อ
ไปไหว้เพื่อฝากดวงชะตาให้ท่านคุ้มครองดูแลดวงชะตาของเรานะครับ
อ๋อ
เทพเจ้าไทเก๊ก็คือเทพแห่งดวงชะตานะครับไหว้เพื่อให้ปกปักรักษาแคล้วคลาดปลอดภัย
ค่ะ อื ม
ชงไม่ชงก็สามารถไหว้ได้
โอเคเราเบญจเพสก็ควรที่จะเป็น
ไท
ไทสวย
ให้สวยเอียะ
สวย
เอียเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับผม
โอเคก็เดี๋ยวต้องเอาชุดไหว้อะไรบ้างอะคะ
ก็เป็นเซตอย่างนี้เลยนะครับ
ว่าก็
มีส้มมีขนมมีกระดาษไหว้มีกระทงทองให้นะครับแล้วก็ธูปไหว้ชุดละร้อยยี่สิบบาท เดี๋ยวเข้าไปในไปวางชุดไหว้ตรงไทสวยเอียะ
ก็อันนี้เป็นชงหนึ่งแล้วก็
พอเราวางชุดไหว้เสร็จแล้วนะครับเวลาถวายยกสามครั้งคือการถวายตั้งไว้วางไว้บนโต๊ะนะครับ เสร็จแล้วก็เริ่มจุดธูป จุดธูปแล้วก็ให้ไหว้พระประธานใหญ่ก่อนขอพรการงานปีใหม่โชคลาภ
จะต้องไปทำบุญเพิ่ม
แล้วก็เดินมาไหว้เทพเจ้าไทสวยเอี๊ยะบอกกล่าวดวงชะตาฝากดวงขอพรให้ท่านคุ้มครองให้อายุยืนยาว แล้วก็ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิม ส่วนธูปที่มีอยู่เราก็เอามาปักข้างหน้านะครับการไหว้ก็มีแค่นี้เองนะครับแล้วก็ไปด้านซ้ายอันนี้ไปทำบุญเสริมดวงอันนี้แล้วแต่เราเพิ่มเติมนะคนไม่ชงก็ไปลงชื่อเสริมดวงรายชื่อละร้อยเราจะมีสมุดให้ลงวันเดือนปีเกิด เดี๋ยวพระเขาจะเอารายชื่อเราไปสวดมนต์ให้
ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เข้าไปข้างในกันค่ะ
ทูบสามดอก
สะบัดสะบัด
เฮ้ยแสดงว่าแมสใช้ได้ว่ะ ได้เดี๋ยวพี่ต้องเขียนแก้ปีชงให้ โอเคค่ะเตรียมรับพรเลยนะมะ โอเคจ้า
อุ๊ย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 
ดีดีดี
อ่า
เขาบอกว่า ชีวิตช่วงนี้เปรียบเหมือนพระอาทิตย์ร้อนแรงหมายถึงการงานจะเจริญรุ่งเรืองเจ็บป่วยจะมีหมอดีมารักษาจะมีเนื้อคู่พร้อมด้วยทรัพย์สมบัติสรรพสิ่งขอจะได้สมดังใจหมายแลอันนี้เอากลับบ้านได้
เลิศ โอ้โห
หลังจากไหว้วัดแรกเสร็จถ้าใครเหนื่อยๆนะก็มากินร้านนี้กันได้อยู่เยื้องๆกันเลยมาเติมพลังกันก่อนไปวัดต่อต่อไป
เออ
เกี๊ยวเกี๊ยว อู้เปรี้ยวนะ
ใหญ่มากเต็มช้อนเลยอะหลังจากเราไปวัดมาวัดแรกรู้สึกแบบโชคดีขึ้นบ้างปะ
โชคดีมาก
โชคดีมากเพราะว่ายังไง
เพราะว่าเกี๊ยวตัวใหญ่
เกี๊ยวใหญ่ <laughs> ไปเกี๊ยว
ดึงแล้วตลอด
อ่ามกินด้วยกันกันค่ะทุกคนอ่าม เรากำลังมุ่งหน้าไปที่วัดกัมเล่ายี่หรือว่าวัดทิพยวารีวิหารกันนะคะ
อันนี้เราขึ้นตุกๆจากหน้าวัดเล่งเน่ยยี่นะคะไปที่วัดกัมโลยี่ทั้งหมดหกสิบบาท หรือใครจะนั่ง เอ็ม อาร์ ที ก็ได้นะไปลงที่ เอ็ม อาร์ ที สามยอด
ใช่ ตามไปดูกันเลย
เรามาถึงวัดที่สองกันแล้วนะคะทุกคนวัดชื่อว่าวัดกัมโลยี่หรือว่าวัดทิพยวารีวิหาร ไปตามมา เอ๊ะก่อนจะไปทุกคนมาดูคาถาประจำปีฉลูกันก่อนนะพุทโธ no โควิดธัมโม no โควิดสังโฆ no โควิดขอไม่ติดโควิด
สวยอ่ะ โอเคเราไปหาความรู้กันก่อนดีไหมว่าต้องทำยังไงกันบ้างอ่ะในภาพรวมวัด
โอเคค่ะทุกคนสำหรับวัดที่สองวัดกัมโลยี่นะคะก็คือถ้าสมมติคนที่ปีชงนะก็มาซื้อธูปเทียนแล้วก็เทียบแดงก่อนธูปเทียนชุดละสิบบาทแล้วก็เทียบแดงหนึ่งร้อยบาทเพื่อเขียนฝากดวงก็คือเขียนวันเดือนปีเกิดแล้วก็ชื่อส่วนคนที่ไม่ได้ชงนะแต่ว่าอยากจะเสริมดวงก็มาซื้อเครื่องสักการะได้ชุดละแปดสิบบาท ที่นี่ก็เขียนเหมือนเดิมเลยนะคะก็คือเขียน วันเดือนปีเกิดแล้วก็ชื่อแล้วก็เวลาเกิด ใครที่เป็นปีชงก็คือให้มาปัดออกตรงนี้แต่ว่าถ้ามาไหว้แทนคนอื่นหรือว่าญาติก็ไม่ต้องปัดแล้วก็วางไว้ได้เลย
อันนี้ก็คือเขาจะเอาไปเผาพร้อมกันทีเดียวนะคะ อืม โอเคเป็นอันเสร็จนะคะเราจะเข้าไปหาพระประธานกันไปไหว้เพื่อเสริมดวงชะตากันค่ะ
วัดที่สองเสร็จแล้วนะ ต่อไปเราจะไปวัดที่สามกัน คือวัดโพแมนคุณาราม มากัน
วิธีเดินทางมาวัดโพแมน สามารถนั่งรถยนต์ส่วนตัวมาลงซอยสาธุประดิษฐ์ สิบเก้า ได้เลย
โอเคค่ะ ทุกคนเรามาถึงวัดที่สามกันแล้วนะคะ
กันแล้ว วัดโพแมนคุณารามมาถึงเราก็คือวัดสวยมาก
สวยมากๆ แต่อยากถามทุกคนว่าเพื่อนๆ เคยเห็นวัดที่ปิดกันไหมคะว่าหน้าตายังไงทาดา
เออ
หน้าตาอย่างนี้เลย ก็คือเขาเปลี่ยนเวลาการปิดทำการ ซึ่งตอนนี้สี่โมงสี่สิบห้าก็เลยไม่ทัน ปิดแล้วนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ เพราะว่าพี่มีประสบการณ์กับวัดแล้วก็อยู่กับวัดมานานแล้วใช่ไหมคะ เลยจะมาขอสอบถามนิดนึง เพราะว่าเนื่องในตอนนี้วัดปิด
ปิดแล้วครับตอนนี้ปิดแล้ว
ปิดแล้วเพราะว่าเลยเวลาทำการ
ต้องมาก่อนนะต้องมาก่อนสี่โมง
มาก่อนสี่โมงเลยใช่ไหมคะ
มาก่อนเปิดแปดโมงเช้า
โอเค ถ้าอย่างนั้นฝากความรู้เล็กๆน้อยๆสั้นๆให้กับเพื่อนๆหน่อยค่ะว่าการไหว้แก้ปีชง ปีเบญจเพสหรือไหว้สะเดาะเคราะห์เนี่ยมันทำยังไงเหมือนวัดเล่งเน่ยยี่หรือเปล่า
อ๋อเหมือนกันครับเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดมาไหว้ไทยสวยเอี๊ยะปัดตัว ปัดตามอายุก็ได้แล้วแต่เขาจะสวดมนต์ให้ทั้งปี
อืม อืม อืม
ไปพระองค์สีแดง
ค่ะ
อันนั้นก็เหมือนเหมือนกันนะครับ
อืม ที่นี่ก็มีไทยสวยเอียะเหมือนกัน
มีครับมีไหว้สวยเอี๊ยะเหมือนกัน
โอเค ได้ เพราะงั้นก็เหมือนกันกับวัดแรกที่เราไปกันมา
อันนั้น อ่าใช่
โอเคได้
เมื่อก่อนพี่ก็อยู่วัดรุ่งสิบสี่ปี
อ๋อ เลยย้ายมาอยู่วัดนี้
อยู่วัดเล่งไงอ่าเนี่ยเขาก็สาขาเดียวกันนะ
โอเค ได้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จ้ะ แล้วจ้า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 
สวัสดีค่ะเฮ้ยทุกคนวัดมันสวยมากๆ แบบบรรยากาศดีมากๆ แต่เสียดายวันนี้ปิดไปแล้วนะคะ ก็ยังไงเราก็ถ่ายเป็น reference นะคะสำหรับใครที่มาแล้วเนี่ย วิธีการเป็นยังไงเหมือนกับวัดก่อนๆที่เราไปกันมาไหมบอกกันหน่อย โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการพาไปทัวร์สามวัดดังในกรุงเทพนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดสุดท้ายวัดโพแมนคุณารามนะคะ ซึ่งเทพเจ้าหลักๆ ก็คือเป็นไทสวยเอียะนะคะ ก็คือเป็นเทพเจ้าแห่งการดูแลเรื่องโชคชะตานะคะ เพราะงั้นเนี่ยทั้งสามวัดเนี่ยก็จะเป็น pattern คล้ายๆกันเลยนะคะ หลังจากที่เราไปทำกันมาทั้งหมดเนี่ยฟองรู้สึกอย่างไรบ้าง
ก็รู้สึกว่าสบายใจขึ้นทำให้รู้สึกว่าปีนี้จะต้องเป็นปีที่ปังแน่ๆ
เออ เรียนสายวิทย์นะ แต่แบบสายมูก็ต้องเอานะเออ
ก็ต้องห้ามขาด จะเป็นเพศนะ แต่ว่าเราก็สามารถมาให้กำลังใจตัวเองสามารถทำให้มันดีขึ้นได้โดยการที่มาไหว้พระ
ใช่ ทุกคนเคยได้ยินคำว่า law of attraction ไหมคะ
ก็คือถ้าเราคิดยังไงเราก็จะเป็นอย่างนั้น คือถ้าเราคิดว่าเราจะโชคดีเราก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา
อ่าฝากให้เพื่อนๆไปลองปรับใช้ในชีวิตกันดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามองให้มันเป็นสิ่งที่ดีเนี่ย มันก็จะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับเรา และอะไรที่เราควบคุมมันไม่ได้เนี่ยก็
ปล่อยมันไป
ลองใช่ลองปล่อยมันไปหรือว่าทำอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าได้แบบทำให้มันเบาลงแบบเช่นการมาวัดมาทำบุญแบบนี้นะคะกับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะจบแล้วเนี่ยมีวัดใดแนะนำเพิ่มเติมแบ่งปันชาวเรา ยี่สิบห้า Forever นะคะว่า ยี่สิบห้า แล้วเนี่ยเสริมดวงเสริมเฮงเสริมอะไรกันยังไงเนี่ยก็แนะนำกันมาได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะและสำหรับใครที่อยากให้เราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับแบบสุขภาพหรือแบบเกี่ยวกับชีวิตอายุ ยี่สิบห้า หรือคอนเทนต์ใดๆนะคะก็บอกกันเข้ามาได้เลยเราสองคนพร้อมที่จะไปทำด้วยกันนะคะ
วันนี้ก็ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะบ๊ายบาย เย้ โอ้ยทุกคนอยู่ดีเดินออกมาจากซอยวัดก็เจอร้านนี้น่าจะเป็นคาเฟ่สวยมาก
น่ารักอ่ะ ไปเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า
ลองเข้าไปดูสิ เดี๋ยวเข้าไปแบบไม่รู้อะไร
เออเดินไปแบบเร็วๆเลยนะ
สวยมาก
น่ารักมากเลยอ่ะเดี๋ยวนี้ก็มีคนนั่งนะ
มีอะไรเข้ามาอากาศเย็น อยากมีบ้านอย่างเงี้ย
อยากมีบ้านอย่างนี้เหมือนกันน่ารักอ่ะ
นั่งเหรอนั่ง
ได้ น่ารักจริง ค่ะ ร้านน่ารักมากเลยค่ะ โอ้มีเค้กน่ากินมาก <laughs> ชอบอ่ะ ได้ มีไวน์มันน่ารักอ่ะมันเป็นแบบบ้านอ่ะ
เหมาะกับมันนะคะ
ผู้ชายกับเพื่อนนี่ไม่ได้เลยใช่ไหม
กลับไปได้แล้วเธอเดี๋ยวฉัน
รู้สึกสบายใจจังเป็นการแบบเริ่มต้นปีที่แบบอบอุ่นอ่ะกลับมากลับมาจากใต้เราไม่อยู่กรุงเทพใช่ไหม ตอนแรกก็คิดว่ามันจะแบบเออ ไหนคือเจลลี่อ่ะเขาบอกว่ามันกินเจลลี่ได้ตรงใต้ อ๋อนี่ไง